สวัสดีค่ะ เฮ้ย อย่าอู้งานสิ มานี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ออกไปดีตัวก็ใหญ่สวัสดีครับผมวันนี้ก็รายการ DoubleB TV ครับผมไว้ครับ
เย่ดีค่ะ
ไว้ครับ
วันนี้เราสองคนนะคะ มีคลิปใหม่ขึ้นมา เนื่องจากว่าเราสองคนชอบเล่นมุกมาก มุกฮาๆมุกแปลกๆเนี่ย พาน้องเครียดเนี่ย ฟัง
เล่นมุกนะ
วันนี้เราจะมาเล่นมุกที่ มุกไม่ฮาพาคนเครียดนะคะ จะเฉยทำไมเนี่ย มุกไม่ฮาพาคนเครียด ไปดูกันเลย เธอรู้ปะ
ว่า
นาฬิกาอะไรทำให้โลกมีต้นไม้เยอะขึ้น
รายการอะไรวะ
นาฬิกาปลูก
วันก่อนเว้ย
ทำไมอ่ะ
เดินตลาดอะแม่งล้มเลยเว้ย
เอ้า เป็นไรอ่ะ
เจอผัก เจอผัก
รู้ปะ น้ำส้มอ่ะ เป็นคนไม่ตรงต่อเวลา
ทำไมอะ
น้ำส้มสายชัวไง
ใส่ชู
อ๋อเหรอ
รู้ป่ะเมื่อกี้ถามฮะ
รู้
คำถามกากๆเมื่อกี้ฮะ รู้ป่ะเหตุเกิดจากอะไร
เกิดจากดินมั้ง อะไร
เหตุเกิดจากความเหงา ที่ทำให้รู้ว่ารักเธอเท่าไรกำลังอินเลยนะ inner มา
รู้ปะ โจรอะไรเมา
เจออะไรวะ
โจรเครียดกินเหล้า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเป็นมุกเครียดเลย ไม่ใช่ฮา
ผลไม้อะไรชอบถามเวลา
ไม่รู้อะ
กี่วิ
ทำไมอะ
กี่วิ
เอ้า ทำไมอะ
กี่วิไง
อ๋อ เขาถามบ้างนะ การเล่นอะไรใช้พื้นที่ เยอะที่สุด การละเล่นอะไร
การเล่นอะไรวะ
การกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้าไร่ ห้าไร่
ถามจริงเล่นมุกเนี่ยเคยโดนด่าไหม
ทำไมวะ
ขอด่าแบบ ทิ้งได้ไหม
ทำไมอะ
ไอ้เสื้อไอ้กางเกงไอ้รองเท้าไอ้ใส่วิกไอ้ขนตาปลอม
บ้าว่าด่าอะไรเนี่ย
ด่าเป็นชุดไง
เธอ ถ้าเธอรู้ว่าเขาทำอะไรแล้วเธอจะหนาว
ไม่วะ
เขาเร่งแอร์ เขาเร่งแอร์
ต้นไม้อะไรลื่น
ต้นหญ้ามั้ง
วัชพืช
เธอเมื่อวานอ่ะเขาเข้าห้องน้ำไปอ่ะโอ้โหไม่ได้เลยเว้ย
หืม ทำไมวะ
เจอน้ำขัง
เออ
หึ
อาชีพอะไรโดนด่า
ไม่รู้
เภสัช
เธอ
หืม
เมื่อคืนเขานอนไม่เต็มที่เลยอ่ะ
ทำไมวะ
เตียงมันใหญ่ เธอ
หืม
วันก่อนเว้ยเข้าบ้านไม่ได้โคตรมันอ่ะบอกเลยว่าเข้าบ้านไม่ได้โคตรมัน
<laughs> ยังไงวะทำไมเข้าแล้วบ้านต้องมันด้วยวะ
ประตูล็อก เธอ
หืม อะไร
เต้นไง
ได้ทำไม
ก็เต้นไงเต้นไง
ได้ทำไม
เต้น เต้น
มุกเหรอ่ะ
อืม
นี่ถือว่าเป็นมุกเหรอ
อืม
พอละ